ไปดูวิธีการแยกบล็อกพระศกจุดกับบล็อกสังฆาฏิจุดนะครับของพระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะครับ สวัสดีครับผมนิวนครอินทร์พระเครื่องนะครับ มาดูวิธีแยกนะครับ ถ้ามีจุดดังกล่าวเนี่ยเป็นพระแท้แน่นอนนะครับ นี่คือบล็อกพระศกจุดนะครับ อันดับแรกเลย ดูตรงหน้าท่านนะครับ ตรงหน้าผากมีจุดอยู่จุดหนึ่งอ่าเดี๋ยวดูอีกองค์ มีเม็ดหนึ่งนะครับ ตรงหน้าผาก อันดับต่อไปอันนี้สำคัญมากนะครับ ตรงซอกข้างๆแขนนะครับ จะมีเส้นสองเส้น ขนานกัน ซึ่งเส้นสองเส้นนี้สามารถดูได้เลยว่าองค์นี้เป็นบล็อกพระศกจุดแน่นอนนะครับ สมมุติว่าเราไปเจอพระที่ดูยากนะครับ ดูซอกแขนเลยครับ นี่มีเส้นสองเส้นเห็นไหมฮะ เราก็สา